น้องพายุมีความยิ้มกริ่ม คุณนิด อรพรรณ ให้ของขวัญปีใหม่แบงค์เทาเต็มมือ แต่งานนี้มีคนดีใจกว่า ถึงขั้นกรี๊ดลั่นสตูขึ้นแท่นเป็นซุปตาฟันน้ำนมที่มีแฟนคลับเยอะไม่แพ้คุณแม่แล้วล่ะค่ะ สำหรับน้องสายฟ้าและน้องพายุ ลูกชายฝาแฝดของซุปตาสาวตัวแม่ชมพู่ อารยา ที่ตอนนี้ไปไหนก็มีแต่คนให้ความเอ็นดู ให้ความรัก ขนาดดาราคนดังยังขอเป็นแฟนคลับของน้องๆด้วยเลย และล่าสุดก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารัก ความน่าเอ็นดูของน้องพายุที่ได้เจอกับคุณนิด อรพรรณ บิ๊กบอสแห่งโพลิพัท ในปาร์ตี้ฉลองปีใหม่ของบริษัท รายการสามแซ่บที่คุณแม่ชมพู่ อารยาเป็นพิธีกรอยู่ด้วย งานนี้คุณนิดเลยให้ของขวัญปีใหม่กับหนุ่มน้อย ด้วยเป็นแบงค์สีเทา ทำเอาน้องพายุยิ้มแก้มปิ ดูก็รู้ว่าดีใจมาก แต่ที่ดีใจแรงกว่าน้องพายุก็น่าจะเป็นบรรดาเหล่าพี่เลี้ยงอย่างหวานเจี๊ยบ ผู้จัดการส่วนตัวของสาวชมพู่ที่อยู่แถวนั้น และได้รับของขวัญจากคุณนิดไปด้วย
ยุขอบคุณคุณนิดยังขอบคุณครับ
ทำเอาเจ้าตัวกรีดร้องกันสุดเสียง เรียกว่าเป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่ที่ใครได้รับก็ต้องดีใจแรงแบบนี้ล่ะค่ะและใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ